Hello, welcome back to our in class online again with Unit 6 Our Weekend. The topic is Christmas Seasons by Teacher Y or Teacher Narisara ทองสุขุมนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาต่อกันใน Unit 6 All Weekend เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าจะย้อนกลับไปในเรื่องของ Christmas Season นะคะ เพราะว่าในบทนี้เนี่ยจะมีแบบทดสอบหลังเรียน ซึ่งเขาก็จะถามเกี่ยวกับช่วงเวลาของคริสต์มาสด้วย ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันใน week นี้นะคะ เรามาดูกันเลยว่าเราจะต้องเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ โอเคสำหรับ topic นะคะ วันนี้ก็จะมีทั้งหมด three topics. It's about Christmas seasons, make a Christmas card and do workbook 61 โอเค เราจะทำกันทั้งหมด 3 topic นะคะ ตามหัวข้อนี้เลย หัวข้อแรกนะคะ ก็จะเป็น Christmas season เราจะมาอ่านกันในหนังสือเรียน Student Book number 47 นะคะ หน้าที่ 47 แล้วก็เราจะมาทำ making card Christmas card นะคะ ซึ่งจะอยู่ใน student book นะคะ page number 48 เนาะ แล้วก็จะมี workbook นะคะ ที่คุณครูจะพาทำในหน้า 61 นะคะ ซึ่งจะเป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเตรียมขึ้นมาให้พร้อมเลยเนาะ แล้วเราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค Alright, first thing we're gonna do is reading the topics about Christmas seasons on student book page number 47. Is have a short passage. You have to read. Follow me, alright? นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านตามคุณครูกันเนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะที่บรรทัดแรกนะคะ Christmas Day is on the 25th of December. Children love the Christmas Day. They go shopping for food, fruit, drink, and gift. They visit their grandparents. They have dinner together. They sing Christmas song. They make Christmas cards and send them to their friends. เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เราจะมา short แต่ละประโยคออกดูว่า เอ๊ะ มันแปลว่าอะไรบ้าง เราดูที่ประโยคแรกก่อนนะคะ Christmas Day is on the 25th of December ก็คือวันคริสต์มาสนะคะ จะเป็นวันที่ตรงกับวันที่ 25 ของเดือนธันวาคมนั่นเอง ตรงกับวันที่ 25 ของเดือนธันวาคมนะคะ ทีนี้เด็กๆเนี่ยรักวันคริสต์มาสมากเลย ทีนี้เราก็จะมาดูนะคะว่าพวกเขาเนี่ยทำอะไรบ้างในวันคริสต์มาสหรือว่าในช่วงวันคริสต์มาสนะคะ What activities they do on Christmas Day? Alright, เราไปดูกันเลย Look at the vocabularies or the sentence, the whole sentence. ทั้งหมดนะคะจะมีคำศัพท์แล้วก็ประโยคที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูกัน เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยในประโยคที่เราในข้อความสั้นที่เราได้อ่านกันไปในหน้าที่ 47 เมื่อตะกี้นี้นะคะ เขาได้บอกถึงใจความสำคัญอะไรบ้างในข้อความนั้นๆ เรามาดูประโยคแรกนะคะ They go shopping for food, fruits, drink and gift. They นะคะ อย่างที่คุณครูเคยสอน they ก็คือพวกเขาใช่ไหมคะ พวกเขา มีตั้งแต่2คนขึ้นไป Go shopping อันนี้น่าจะอยู่ใน Unit 5 เนาะ Go shopping ก็คือไป shopping ไปซื้อของนะคะ ซื้ออะไรบ้าง ก็มี food อาหาร fruit ผลไม้ drink เครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ gift gift อันนี้สำคัญเลย gift ตัวนี้ก็คือของขวัญนั่นเองนะคะ ที่ครอบครัวนี้ถือกันอยู่เห็นไหม ไปซื้อของขวัญ ไปซื้ออาหารผลไม้เครื่องดื่มมาเพื่อเฉลิมฉลองนะคะ And next one, they visit their grandparents. Visit นะคะ visit ตัวนี้แปลว่าไปเยี่ยมนะคะในวันสำคัญในเทศกาลต่างๆ เราก็จะไปเยี่ยม grandparents visit grandparents grandparents นะคะ ก็คือคุณปู่คุณย่านะคะ คุณตาคุณยายของเรานั่นเอง They visit their grandparents. Alright. They have dinner together. They have dinner together. Dinner คืออะไรคะ Dinner คือมื้ออาหารเย็นนะคะ มื้อเย็นนั่นเอง Together together แปลว่าด้วยกัน They have dinner together แปลว่าพวกเขาเนี่ยทานรับประทานอาหารเย็นร่วมกันนะคะต่อไปนะคะ They sing Christmas song. They sing Christmas song. Sing นะคะ แน่นอนตามรูปเลยก็แปลว่าร้องเพลงนะคะ Sing sing Christmas song ก็คือร้องเพลงเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนั่นเองอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่เด็กๆจะได้ทำในต่อจากนี้นะคะก็คือการ make Christmas cards. They make Christmas cards. Make นะคะ แปลว่าทำ ประดิษฐ์ทำขึ้นนะคะ Christmas card นะคะ ก็คือการ์ดวันคริสต์มาสนั่นเอง เด็กๆในต่างประเทศนะคะ ก็จะนิยมทำการ์ดนะคะ แลกเปลี่ยนกันในวันคริสต์มาส เพื่อให้ grandparents บ้าง ให้ mother father บ้างนะคะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ friends แล้วก็แลกกับเพื่อนๆนะคะ โอเค next one.
ทีนี้เดี๋ยวเราได้แตกช็อตเกี่ยวกับข้อความสำคัญใน passage ที่เราได้อ่านในหนังสือเรียนหน้า 47 แล้ว เราก็จะมาดู workbook หน้า 61 ของเราบ้าง ลองเปิดดูนะคะ workbook หน้า 61 ของนักเรียนเนี่ย เขามี instruction คำสั่งว่า Read the passage Christmas season on student's book page number 47 Complete the sentence ก็คือให้เรียนนะคะ เติมประโยคลงไปให้สมบูรณ์ตามที่นักเรียนได้อ่านจากหน้าที่ 47 ในหนังสือเรียน เรามาดูกันเลยที่ข้อที่ 1 number 1 they blank blank ก็คือเขาเว้นว่างไว้ใช่ไหมคะ ตามรูปที่นักเรียนเห็นก็คือเด็กๆ 2 คนเนี่ยกำลังเหมือนกับช้อปปิ้งเพื่อที่จะเลือกของขวัญไปในวันคริสต์มาสเลย ของขวัญการเลือกของขวัญไปช้อปปิ้งของขวัญเนี่ย เราได้อ่านไปแล้วใช่ไหม ใครจะ stop แล้วก็กลับไปดูก่อนก็ได้นะ หรือใครตอบได้แล้วก็คือตอบว่า they go shopping for gifts They go shopping for gifts เขาไปซื้อของขวัญกันนะคะ ไปช้อปปิ้งของขวัญกันนั่นเอง โอเค let's go to number two. ข้อ 2 นะคะ อย่างที่เห็น in the picture there are two students, oh, two kids. They make some Christmas cards ใช่ไหม เขากำลังทำ Christmas card กันอยู่ ข้อนี้ต้องตอบว่า they make Christmas card. They make Christmas cards. Alright. เก่งมากค่ะ Excellent. ข้อที่ 3 นะคะ number three ไปเจอนี่น่าจะเป็นคุณย่า คุณปู่ หรือคุณตาคุณยายนะคะ ของเด็กๆเขา เราจะพูดว่าไงคะ ไปเยี่ยมคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ภาษาอังกฤษ in English they visit their grandparents. They visit their grandparents. ไปเยี่ยมใช่ไหมคะ ไปเยี่ยมญาตินะคะ Well done. And the last one ข้อที่ 4 นะคะ They อะไรเอ่ย โอ้โหกำลังร้องเพลงมันเลย They sing Christmas song. Very good. They sing Christmas song. You did it great. Alright ค่ะ นักเรียนเก่งมากเลยสำหรับหน้านี้นะคะ ใครไม่ทันให้กด replay ย้อนกลับไปดูใหม่เนาะ ส่วนใครทันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปทำการ์ดวันคริสต์มาสกันนะคะ โอเค นี่คืออุปกรณ์นะคะ You need four things to do your Christmas card. เรามาดูกันเลย สิ่งแรกที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะก็คือ thick paper เป็นกระดาษ A4 นั่นแหละค่ะ กระดาษเปล่าของนักเรียนนะคะ แล้วก็ color pencils ดินสอสีนะคะ Glue glue ก็คือกาวนะคะ แล้วก็ scissors scissors ก็คือกรรไกรนะคะ ให้เรียนเตรียมมาทั้งหมด 4 อย่างนี้ก่อนที่เราจะเริ่มลงมือทำนะคะ โอเค ให้เวลาเตรียม 4 seconds <laughs> 1 2 3 4 5 โอเคเนาะ ถ้าเกิดว่าใครยังเตรียมไม่ทันกด stop ก่อนก็ได้นะคะ ใครที่มีพร้อมหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย Alright, so the first thing you have to do is เดี๋ยวครูจะขีดเส้นใต้ให้ดูทีละคำ cut out cut out cut out นะคะก็คือการตัดนั่นเอง ตัดอะไรล่ะคะ ตัด the Christmas tree with scissors from workbook page number 77 ก็คือด้านหลังแบบฝึกหัดของนักเรียนหน้า 77 เนี่ย จะมีรูปต้นคริสต์มาสอยู่ ใครไม่รู้ลองเปิดดูได้เลยนะคะ หน้าที่ 77 ใน workbook หนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียน จะมีรูปต้นคริสต์มาสอยู่ด้านหลังนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยตัดต้นคริสต์มาสนั้นออกมาก่อน ให้เป็นรูปต้นคริสต์มาสตามแบบเลย ตัดตามรอยดำของเขาเลยนะคะ พอตัดเสร็จเนี่ย นักเรียนก็จะได้เป็นต้นคริสต์มาสเพียวๆเลย ซึ่งจะเอามาติดใส่กระดาษ A4 ของนักเรียนในข้อที่ 2 นะคะ Number two stick stick ตัวนี้นะคะ แปลว่าติดนะคะ stick the tree on the thick paper stick นะคะ ก็คือติดเจ้าตัวต้นคริสต์มาสที่นักเรียนตัดออกมาจากแบบฝึกหัดหน้าที่ 77 เนี่ย ติดลงไปใส่ในกระดาษเปล่ากระดาษ A4 นะคะ ติดตรงกลางเลยเห็นไหมนักเรียนจะเห็นว่าเขาเว้นช่องว่างเอาไว้ทั้งสองด้าน ให้เรียนติดเจ้าต้นคริสต์มาสตัวเนี้ยลงไปตรงกลางของกระดาษ A4 นะคะ โอเคนะ โอเค ติดด้วยอะไรคะ ติดด้วย glue stick with glue ก็คือติดด้วยกาวนะคะ ไปดูที่ข้อ 3 ข้อ 4 นะคะ ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อที่ 3 number 3 color it with color pencils อันนี้ง่ายมากเลยก็คือพอติดเสร็จแล้วก็ตกแต่งระบายสีตามใจชอบนักเรียนได้เลยนะคะ เสร็จแล้ว number 4 fold the thick paper fold fold ตัวนี้นะคะ แปลว่าพับนะคะ fold พับกระดาษทั้งสองด้านจากที่นักเรียนเห็นในรูปนะคะ ก็คือด้านทางซ้ายทางขวาเนี่ยพับเข้ามาเลยนะคะ พับเข้ามาหากัน โอเค เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปที่ขั้นตอนที่ 5 ขั้นที่ 6 นะคะ number 5 and number 6 number 5 บอกว่า draw an outline of the Christmas tree ก็คือพอพับเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่าเนี่ยคือกระดาษที่เราพับแล้วเนาะ พอพับแล้วนักเรียนก็ให้วาดเส้นนะคะ ต้นคริสต์มาสตามที่นักเรียนต้องการ หรือว่าจะเอาตาม outline ก็คือตามต้นคริสต์มาสดั้งเดิมก็ได้ หรือจะออกแบบใหม่ก็ได้นะคะ วาดทับลงไปเป็นปกเนาะ เป็นปกของการ์ดนะคะ แบบนี้นะคะ พอวาดเสร็จแล้วก็ color it green จริงๆ ไม่จำเป็นต้องระบายเป็นสีเขียวก็ได้ นักเรียนสามารถระบายตกแต่งแบบไหนตามใจชอบของนักเรียนก็ได้นะคะ And then number six, write the Christmas greeting on the card. ก็คือให้เขียนข้อความนะคะ Merry Christmas หรือว่า Happy Holiday ต่างๆ ตามใจชอบของนักเรียนเลย ลงไปในการ์ดของนักเรียน หรือใครคิดไม่ออกนะคะ อาจจะให้ดูตัวอย่างหน้า 49 ในหนังสือเรียนนะคะ 49 หน้า 49 ก็จะมีตัวอย่างของนักเรียนเด็กในรูปนะคะ ที่เขาเขียนข้อความ Merry Christmas to Mom and Dad ถึงคุณพ่อคุณแม่หรือว่า to my friends นะคะ ลองเขียนลงไปดู อาจจะมีข้อความที่สร้างสรรค์อย่างอื่นที่นักเรียนคิดได้นอกเหนือจากนี้ สามารถเอามาใส่ได้นะคะ เราก็จะได้เป็นการ์ดวันคริสต์มาสนะคะ ที่แสนสวยของนักเรียนนะคะ ให้ทำใส่กระดาษ A4 เนาะ หรือถ้าใครไม่มีกระดาษ A4 ทำยังไงดี ก็ให้นักเรียนตัดต้นคริสต์มาสจากแบบฝึกหัดหน้า 77 เนี่ย ติดใส่สมุดของนักเรียนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องติดใส่ A4 ถ้าไม่มีเนาะ หรือใครมีเป็นกระดาษสีกระดาษลวดลายต่างๆ จะใช้แทน A4 ก็ทำได้นะคะนักเรียน โอเคนะคะ มีคำถามอะไรสามารถถามได้เลย And that's it for today. Thank you for your joy or the activities along the clip. And I hope you take care yourself as soon as we have to see each other. Alright. ถ้าเกิดมีคำถามนะคะ If you have some question, you have to leave your question below the clip นะคะ สามารถแสดงความคิดเห็นนะคะ ข้างใต้คลิปได้ อย่าลืมนะคะ ทุกความคิดเห็นของนักเรียนจะต้องมีชื่อจริงนามสกุลชั้นเลขที่ของนักเรียนให้พร้อมเนาะเพื่อคุณครูจะได้เช็ค class attention ของนักเรียนได้ มีคำถามอย่าลืมถามนะคะ โอเคนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ นักเรียนรักษาสุขภาพด้วย See you guys. บ๊ายบาย.